กลับมาอีกครั้งนะครับ หนึ่ง ปีมีเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้า ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับ เพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิก นำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับ บทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ หลายท่านนะครับอาจจะไม่แน่ใจนะครับว่าเอ๊ะขณะนี้เนี่ยโลกเราเนี่ยมันกำลังฟื้นตัวหรือว่ามันจะไปต่อนะความหมายคือว่านะไอสภาวะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ที่ผมพูดเตือนไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับมันจะลงต่ำต่อไปไหมในไทม์ไลน์ที่ผมคาดการไว้ หรือว่ามันจะเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปสำหรับใครที่ติดตามคลิปผมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะพอมองเห็นภาพนะที่ผมฉายให้เห็นแล้วว่าในช่วง สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังเป็นช่วงขาลงอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่าขณะนี้ Global Greatest Depression นะครับ สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกในรอบร้อยปีนะครับ มันอยู่ในเฟสไหนแล้วนะครับ และจะไปไงต่อนะครับในเฟสต่อไป ต้องบอกว่าในต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเกิด Global Greatest Depression สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดของโลกนะครับในรอบร้อยปี ช่วง สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด คือช่วงที่มีการล็อกดาวน์นะมีการจำกัดนะเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคนะครับ ธุรกิจเศรษฐกิจเสียหายจากการล็อกดาวน์นะครับ เพราะว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยถูก interrupt นะถูกขัดไปหมดเลย หลายธุรกิจเจ๊งไปก็ไม่น้อยนะครับ เสียหายไปก็มากนะครับ แล้วพอเข้ามาถึงปี สอง พันยี่สิบสอง ต้นปีนะครับ ธุรกิจต่างๆเริ่มเปิดตัวขึ้นนะครับ เริ่มที่จะนะมีกิจกรรมเริ่มต้นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น Global Greatest Depression เนี่ยเฟสหนึ่งนะครับ สองปีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบ เอ่อ สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นช่วงที่มีการล็อกดาวน์นะครับ ส่วนเฟสสองเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เข้าถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ นั่นคือเฟสของการเกิดเงินเฟ้อนะพุ่งสูงขึ้นมานั่นเองนะหลังจากที่เฟสแรกนะครับ เกิดสภาวะเศรษฐกิจฝืดเงินฝืด พอเข้าเฟสสองนะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เงินเฟ้อนะครับ เข้าของแพง เงินในกระเป๋าด้อยค่าลงนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในเฟสไหน ช่วงนี้เราอยู่ในปลายเฟสสองนะครับ นะยังไม่ขึ้นเฟสสามนะครับ แล้วเฟสสามเริ่มยังไงนะเฟสสามเริ่มขึ้นเมื่อ เกิดเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ ซึ่งผมคาดว่านะครับเร็วสุดเนี่ยคือครึ่งหลังของปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม ช้าสุดน่าจะเป็นต้นปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสี่ หรือพูดง่ายๆคือในมุมมองผมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเข้าสู่เฟสสามนั่นเอง เฟสสามเนี่ยจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ นะเพราะฉะนั้นสภาวะตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ยังไม่หายนะครับ เป็นเฟสสามนะครับ มันยังไหลลึกลงไปอีก วิกฤตนี้ยังไม่จบนะครับนะมันยังจะไหลลึกลงไปนะแล้วอาจจะสร้างปัญหาที่ใหญ่ขึ้นกว่าในเฟสหนึ่งเฟสสองในระยะที่หนึ่งระยะที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นในระยะที่สามวัดจากไหน วัดจากสภาวะเศรษฐกิจถดถอยและ สัญญาณที่ชัดเจนนะครับ การพังครืนหรือการ crash นะครับของตลาดทุน ตลาดหุ้นนะอาจจะรวมถึงตลาดตราสารหนี้นะครับครั้งใหญ่ ในรอบศตวรรษนะครับในรอบร้อยปี เราจะเรียกว่ามันจะเกิด Big Crash ร่วงลงมาจากยอด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะหนักกว่านั้น นะครับเป็น The Bust นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือระเบิดออกเลยนะครับเป็น The Burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะมองเห็นความลึกนะความรุนแรงนะครับ แต่ผมคิดว่า ถ้าสัญญาณเกิดเศรษฐกิจถดถอยและตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับ เกิดการพังคลืนลงมา crash ลงมา นั่นคือการเข้าสู่ระยะที่สาม เฟสสามนะครับ และในเฟสสามนี่เองนะครับ จะมองเห็นปัญหาความขัดแย้ง รุนแรงขึ้นทางภูมิรัฐศาสตร์โลก ผลประโยชน์ การช่วงชิงระเบียบโลกนะครับ เราจะเห็นความขัดแย้งแผ่ขยายไปหลายจุด นอกเหนือจากยุโรป อาจจะในแถวแปซิฟิก ในแถวแถวคาบสมุทรเกาหลี ในทะเลจีนใต้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเข้าสู่เฟสสามมาโดยสรุปง่ายๆนะครับ ผมเห็นว่าเฟสหนึ่งเกิดขึ้นนะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เฟสสองเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เฟสสามจะเกิดขึ้น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ และ มันจะจบลงอาจจะรุนแรงเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่สาม และจบโดยการแลกนิวเคลียร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ